พิธีกำลังจะเริ่มนะคะ
ครับ ทุกท่านประนมมือนะครับ สาธุสาธุสาธุเด้อฝูงผู้ขาไต่ประทูปขอให้ลูกผู้ขางามคือจังพระเจ้าองค์ตัน ฝูงผู้ขาไต่น้ำมันขอให้ลูกผู้ขางามคือจังพระเจ้าองค์แก้ว ฝูงผู้ขาไต่แล้วให้งามสีใสซองหลอดปองฝ่าขึ้นสู่เทวบุตร ขอให้งามใสสุดกว่าคนเมืองนี้ธูปของผู้ขานี่เทียนของผู้ขานี่หอมแท้ดีอีหลี ขอให้บุญมากคำบารมีไหลเหลี่ยม บาปอยู่ข้างกิ้งฝูงผู้ขาก็ให้หายเด้อสาธุ นะครับบัดนี้ ธูปเทียนใดไต่ขึ้นแล้วนะครับ ขออนุญาต บาทค่ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระภูมิเจ้าทีเจ้าลี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษายังวัดวาอาราม ขอ เบิกเลิกเบิกชัยเบิกพิธีกรรมในมือนี้ขอจงเป็นผลสำเร็จทุกประการเทินสาธุ บัดนี้เฮาชาวไทยเป็นพุทธมามกะนะครับ ก่อนอื่นผมขอเรียนเชิญทุกทุกท่านนะครับไหว้พระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ เจ้าหน้าที่ไปใส่มาเปิดเครื่องไหว้เด้อ
พิธีลงเสาเอกเสาโทโตเกียวมิวสิคนะคะ